สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ วันนี้ก็ตรงกับวันวันพุธนะครับผม นี้ตรงกับวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ โอ้ จะปีใหม่ละ จวนเข้ามาทุกขณะแล้ว แล้วก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเข้าสู่นัด Boxing Day นะครับ เข้าใกล้นัด Boxing Day เข้าไป ทุกขณะละเหลืออีก เหลืออีกแมตช์เดียวนะครับข้ามวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับนัดนัด นัดที่ สิบเจ็ด ไปแล้วนัดที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยก็เข้าสู่ Boxing Day แล้วทุกทีมก็จะจ้าละวัน <laughs> ในการ rotation นักเตะเอ่ยวางแผนเอ่ยอะไรประมาณนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะวัดแชมป์กันตรงนี้ น่าดูชมเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ห้า นัดล่าสุดของแต่ละทีมที่ลุ้นแชมป์นะครับ เอาเฉพาะทีมที่ลุ้นแชมป์นะครับ อ่าตอนนี้ก็พูดได้เต็มปากแล้วว่ามีลิเวอร์พูลนะครับที่เป็นจ่าฝูงแล้วก็รองจ่าฝูงก็เชลซีแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยแหละฮะ จริงๆในแมนซิตี้เนี่ยก็ยังตัดออกไม่ได้ เพราะว่า ตามทฤษฎียังยังเข้มข้นใช้ได้อยู่ หลังๆก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาเนี่ยงานจะไม่หนักงานจะไม่ชุกของของแมนซีของแมนเรือใบสีฟ้าของทีมซิตี้นะครับ แต่ว่าด้วย ดูทรงแล้วแพ้แพ้เยอะไปหน่อยหนึ่งก็แอดมินเลยตัดออกไปในบันดลเลย <laughs> แต่อาจจะเข้าวินก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่แน่นะครับ แต่ว่า นักทฤษฎีแล้วเอาตามทฤษฎีก่อนปฏิบัติเดี๋ยวว่ากันตัดขอตัดออกก่อน เอาเฉพาะสามทีมนะครับ มีลิเวอร์พูลเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลปืนใหญ่นะครับอ่ะเรามาดูแมตช์แรกก่อนนะครับ ของลิเวอร์พูลนะครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ก็อาทิตย์หน้านี่แหละเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยสี่ทุ่มตรงนัดที่ สิบเจ็ด นะครับ ลิเวอร์พูลจะไปเยือนสเปอร์ก่อนเลยนะครับ ตามมาด้วยเชลซีนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาเช่นกันนะครับไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ย เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับถ้าพูดตามทรงนะครับ งานหนักจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะเป็นเจ้าบ้านน่าจะงานเบาหน่อยอะไรประมาณนี้ครับเออเจอคริสตัลพาเลสนะครับนี่คือแมตช์แรกนะครับใน ห้า นัด แล้วก็ cover ไปที่ Boxing Day เลยครับ ใน ห้า นัดต่อไปเนี้ย นัดที่ สอง หรือนัดที่ สิบแปด นะครับของทั้ง สาม ทีมนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์นี่งานเบาหน่อยเออ เชลซีนะครับจะพบกับฟูลแลมจะว่าจะว่าเบาก็เบาแต่ว่าหนักก็หนักอ่ะเออ แต่ว่าดูทรงนะครับ ฟูลแลมเนี่ย ก็คือเปิดหน้าแรกนี่ได้เสียเลยนะครับนะแต่ว่าถ้าให้ถ้าให้ตั้งรับนี่ก็โหเจาะยากนะครับเจาะยากนะครับเชลซี จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ดูอย่างเมื่อคืนเนี่ยเชลซี เมื่อคืนก่อนนะครับนัดที่ สิบเจ็ดเชลซีกว่าจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ก็ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ใช้ได้เหมือนกัน ลุ้นกันอยู่อะไรมานำ สองศูนย์ เออค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้ อาร์เซนอลนะยังเป็นงานที่ง่ายอยู่พบกับอิสวิตนะครับอิสวิตทีมมาขาว ก็ก็ยังเป็นงานง่ายของอาร์เซนอลอยู่นะอย่าพลาดนะครับอาร์เซนอลอย่าพลาดเพราะว่าถ้าพลาดก็จะเหมือนคล้ายๆกับซิตี้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าไปพลาดนัดเสมอกับเอเวอร์ตันเนี่ย ถือว่าถือว่าเสียหายถือว่าเสียหาย พอมานัดที่สิบเก้าแล้วครับหรือนัดที่สามของห้านัด ที่ จับหยิบกันขึ้นมานะครับ ลิเวอร์พูลนะครับจะไปเยือนเจ้าขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับทีม เจ้าขุนค้อนนะครับ เวลา เที่ยงคืนสิบห้านาทีนะตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบนะครับ ก็เตะใกล้ๆกันนะครับกับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เวลาพักนิดเดียวเองอืม มาที่เชลซีนะครับจะออกไปเยือนอิสวิตนะครับแหม หลังจากที่วาดลวดลายกับปืนใหญ่แล้วอิสวิตเนี่ยก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีเลย อันนี้จะว่าจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายเหมือนกันนะครับอิสวิตเนี่ยตั้งรับอยู่แล้วละครับรอสวนอย่างเดียวนะฮะ ก็ แอดมินถือว่างานง่ายครับของเชลซีน่าจะได้เปรียบลิเวอร์พูลอยู่ ข้ามไปที่อาร์เซนอลนะครับ ไปเยือนเบนฟอร์ดนะครับไปเยือนเบนฟอร์ดของโทมัสแฟงอันนี้ยากนะครับอันนี้ยากแอดมินเดาว่าน่าจะเป็นงานยากนะครับ เบนฟอร์ดเนี่ยจะตั้งรับก็บทตั้งรับจะสวนก็สวนสวนแล้วมันจะชอบได้ประตูเลยนะครับเบนฟอร์ดนะครับอาร์เซนอลนะครับ นัดที่สิบเก้าไปเยือน เบนฟอร์ดตรงกับวันพฤหัสที่สอง มกราคมนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับนี่คือนัดที่สามจากห้านัดนะครับ พอนัดที่สี่นะครับลิเวอร์พูลนะครับ วันที่ตรงกับวันที่ห้ามกราคม ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ หรือห้าทุ่มครึ่งบ้านเรานะนัดที่ยี่สิบเป็นศึกแดงเดือดแล้วครับลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ ไหนๆก็รูเบนอาเวลินทำผลงานได้ได้ได้ดีแล้วที่โค่นแมนซิได้สองประตูต่อหนึ่งแบบ เจียนไปเจียนอยู่อะไรประมาณนี้และสุดท้ายก็โค่นลงไปได้นะครับ จะไปเยือนลิเวอร์พูลอ่ะจะไปแก้แก้งานให้กับเทนฮากได้ไหมอ่านัดนี้มีคำตอบคือนัดที่ยี่สิบนะตรงกับวันที่ห้ามกราคมนะครับ สองพันยี่สิบห้าเวลาห้าทุ่มครึ่ง ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ มาดูเชลซีนะครับไปเยือนคริสตัลพาเลสนะครับอ่า ไม่ง่ายครับเพราะว่าคริสตัลเป็นคริสตัลพาเลสเป็นเจ้าบ้านเนี่ย ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยอ่ะ ก็แต่คิดว่าเชลซีน่าจะทำได้น่าจะผ่านได้นะครับ อาร์เซนอลจะไปเยือน ไบรตันนะครับตรงกับวันที่ห้าเช่นกันนะครับส่วนไอ้คริสตัลพาเลสต้อนรับการมาเยือนของเชลซีตรงกับวันที่สี่นะครับส่วนไบรตันเนี่ยจะตรงกับวันที่ห้านะครับต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่นะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ยากครับยากยากแต่ไบรตันเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยปังนะครับเมื่อ วันก่อนเนี่ยแพ้กับคริสตัลพาเลซในบ้านไป หนึ่งประตูต่อสามเป็นไปได้อย่างไรเออ นะครับ อ่าแมตช์ที่ห้าก็เป็นกลางเดือนของมกราครับอ่ามกราคมวันที่สิบห้าวันพุธที่สิบห้ามกราคมสองพันยี่สิบห้าเวลาตีสามนัดที่ยี่สิบเอ็ดแล้วฮะ Nottingham Forest จะเปิดบ้านให้ลิเวอร์พูลแก้มือนะครับ จะเปิดบ้านให้ลิเวอร์พูลแก้มือนะหลังจากที่เคยแพ้ที่แอนฟิลด์ไปในรอบโอ้ยอย่าไปว่าในรอบเลยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาว่าอย่างนั้นนะนะ ที่เคยแพ้ในแอนฟิลด์เนี่ยมามาขอแก้งานหน่อยลิเวอร์พูลมาขอแก้งานที่ ซิตี้กราวด์หน่อยที่ฟอเรสต์หน่อยนะครับอ่ะ นี่คือนัดที่ห้านะครับ แล้วก็เชลซีนะครับจะเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธนะครับตีสองครึ่งวันพุธที่สิบห้ามกราคมนะครับในนัดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะยากนะครับยากยากอยู่บอร์นมัธมาเยือนแต่ว่าก็ไม่ยากเท่าเท่าไหร่ แล้วก็อาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับสเปอร์นะครับเวลาตีสามตรงกับวันที่สิบหกมกราคมนะครับนัดที่ยี่สิบเอ็ด อันนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากแต่คิดว่า ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นี่ ยอมกันไม่ได้อยู่แล้วคาดว่าอาร์เซนอลน่าจะสะดุดในแมตช์นี้เออน่าจะสะดุดในแมตช์นี้ดูตามทรงนะครับสรุปแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยจะสะดุดในนัดไหนเอ่ย จะสะดุดแอดมินดาว่าจะสะดุดนัดในในนัดเอ่อ ไปเยือนสเปอร์นะฮะ <laughs> ไปเยือนสเปอร์นอกนั้นก็น่าจะ น่าจะผ่านได้ ส่วนเชลซีน่าจะ ไปสะดุดในนัดไหนมันต้องมีสักแมตช์หนึ่งอะที่ที่สะดุดแอดมินให้ไปเยือนเอเวอร์ตันนะฮะสะดุด แล้วก็อีกนัดหนึ่งนะเชลซีไปเยือนคริสตัลพาเลซนะนั่นจะจะสะดุดเออ ส่วนอาร์เซนอลนะครับ อ่า ไปเยือนไบรตันนะครับไปเยือนไบรตันหรือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยน่าน่าจะมีสะดุดแล้วก็จะมาสะดุดแข้งตัวเองที่ ที่อิมิเรตสเตเดียมเจอกับสเปอร์นัดสุดท้ายนัดวันที่สิบหกนะฮะอ่าเนี่ยนี่คือการคาดเดาทั้งหมดนะครับเอามาให้ลุ้นกันนะครับผม จะได้กระชับกระชับอ่า ใครชนะรวดห้าแมตช์เนี่ยถือว่าถือถือ เข้าสู่ The Winner ได้เลยนะครับอ่ะลองดูนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะครับผมเดี๋ยวไม่สั้นละยาวเลยนะครับอ่ะสวัสดีครับ